หลังจากนี้ครับต้องจับตาว่านายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินจะจัดการเรื่องของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอย่างไร เพราะว่าทางปปช.เนี่ยได้ชี้มูลความผิดทางด้านวินัยแล้วก็ส่งเรื่องนี้เนี่ยไปที่นายกรัฐมนตรีในฐานะของผู้บังคับบัญชาครับ มี2แนวทางให้เลือก 1 คือพรรคภูมิใจไทยตัดสินใจ จัดการเอง 2 คือหารือกับทางท่านนายกครับแล้วก็จัดการทางด้านวินัยให้เสร็จ แต่ทั้งสองอย่างนี้ต้องตัดสินใจให้เร็วครับเพราะมันสะเทือนถึงภาพลักษณ์ของรัฐบาล เนื่องจากว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเราเปรียบเสมือนคุณครูครับคุณครูของคนทั้งประเทศและหนึ่งในนั้นที่ท่านต้องดูแลคือนักเรียนและเยาวชนเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องจริยธรรมเนี่ยต้องถือว่าจะต้องเป็นรัฐมนตรีที่มีจริยธรรมสูงเพราะงานที่ท่านทำเกี่ยวข้องกับเด็กครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องจับตาดูนะครับว่าทางออกนี้จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆเนี่ยทางพรรคก้าวไกลตามติดเรื่องนี้อบริจี้ยิ่งกว่าจี้กันแบบถามหาทุกวันนะครับว่าตกลงนายกจะเอาอย่างไรเอาอย่างไรแล้วมันสะเทือนถึงภาพลักษณ์ภาพรวมของรัฐบาลครับว่าทางท่านนายกต้องตัดสินใจให้เบ็ดเสร็จและเด็ดขาดแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคงความสัมพันธ์กับพรรคร่วมสำคัญอย่างพรรคภูมิใจไทยครับ